เอา ใส่กันได้สั่งเตี้ย ป้ายืนกับแท้สั่งเตี้ยบ่ ป้าโตย่านได้ค่อย วางเลยระวังเลย เอออาชีพแล้วนี่แหละเนาะ เอา ขึ้นมาเบิ่งสร้างเตี้ยเพิ่น มุงหลังคาสีเขียวก่อนบาดนี้พี่น้องช่วงมัน ค่อยค่ำลงแรงเลย สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะพบเจอกันตอนค่อยค่ำลงแรงเนาะ ก็ถือว่า เริ่มหลังใหญ่แล้วเด้นี่เนาะ เอามื้ออื่นนี่ บ่เกินช่วงเช้า อ่าน่าจะแล้วเนาะ อ่าถาม
สบายดี
มัน
มือ
อืมมื้อบ่แล้วบ่
สบายดี
อืม อ่า
ว่านี่ แล้วอยู่ดอก
แล้วอยู่เนาะ
แล้ว
เพราะว่ามื้อนี้ก็แล้วแล้วไฟนะพี่น้อง เนาะ สีเขียว
สิบโมง
ประมาณสิบโมง สิบโมงแล้วบ่
เดินนะ
อ่า
บ่
<laughs>
เอาพังมุงตัวนี้มันจะได้สักแผ่นเลยนี่ฮะทำมันจะได้ทำได้ฮอดเครื่องก็เรียก
อ่า
แต่ว่าแล้วทั้งแล้วแต่ว่าบ่ฮู้ว่าช้าหรือไวเท่านั้น
อืม
อยู่ที่ว่ามันแดดแห้งไรก็แลลงหลุมแล้วเนาะมันบายบ่ได้ช่างกะชี
อ่า ฟัง ฟังเบิ่งเนาะ ว่าสิแล้วจักโมงมื้ออื่นนี่ เอาแล้วแล้วก็มีแต่ หับเงินในเด้อมื้ออื่นนี่นะ อืม อันเพิ่นไล่ถึกอยู่เนาะอันว่าสั่งสีเนาะ สิบพอดีเลยบ่
บ่พลาดดอกเขาไล่นี่
บ่พลาดเนาะคำคำว่าเจ้าไล่เนี่ย
พลาด
พลาด
ออก
ฮะ
เอาเพื่อเอาเลยบ่
บ่
เพื่อมุงถึงนาบ่
เจ้าเจ้าเขียนให้เฮาเนาะอันเท่าไรอันไม้เชล่าน่ะสิบสาม
สิบสาม
เขาเขียนกับขึ้นว่าสิบเนาะ
อ่า
ฮะ สิบนะ
เขาสั่งได้ ลูก มีคนสั่งหลายได้เราเขียน
ว่า เออ
เขายืมมือเขาอยู่ซื่อ
ว่าเออแต่ก็ เออ
พ่อบ่
เออ
ยันพอเอาสิบสามโดด
เออ
เอาเอาตามใจหมู่
เอาเอานอกกะเดือกับบ่หลายเพราะว่ายังหลายข้างนั้นก็ทันได้ใส่ นี่ก็ทันได้ใส่ อ่า แล้วก็สิใส่แผ่นครอบอีก
ตอนนั้นก็ใส่ไปแล้วมุงตอนนั้นก็มุงไปแล้ว ตกปูลุกเอายังเคยตกเลย
อ
ไปสืลาอยู่ลุม
ม
<laughs> มาจะมาอีกโอ้ยอ่ะ
อ่าอ่า
เขา เข่ามันอ่อนเนี่ยเขาบัดเขาเหยียบไปเลย
ไม่เด้มันติงเนาะมันโยกแล้ว
อ
ตีน
บัดนี้อันืนี้มันมันบ่ได้แข็งซ้ำแป้น
ม อ่าอ่าอ่า
ตัวไม้
กำลังจะบอกไปก่อน
เอา จะมีแผ่นยาว อันนี้บ่ได้บ่ได้อันใส่เชือกดึงขึ้นบ่นี่นะ
บ่
ยื่นขึ้นเลยบ่ โอ้ห้ำก่อนเนาะเราต้องม้วนก่อน อ่าเราต้องม้วนก่อน แต่จัง อ่ายื่นขึ้นมา อ่า อ่า เอาประมาณช่วง เที่ยงเที่ยงเข้ามาแล้ว
โย่
มื้ออื่นเนาะ
เต็มอยู่แล้ว
อ่า อันนี้ก็ อันนี้ก็ตัวอันเอาลื่นมาเนาะ เอา
นี่ตอกยิง
อ่า อ่า
ก่อนก่อน
เพราะว่าเพิ่นใส่คันเนาะอยากอยากซ่าหน่อยหน่อยนึง อ่าเครื่องยิงมาอยู่บ้านบัดนี้
อยู่บ้านเด้
อ่า <laughs> เออเอาว่าสามอื่นจะมาให้
ตายอยู่บ้านเอาเนาะ โอ้ยยาแล้ว
ฮะ
เจ้ามาก็ยันแล้วกัน
ยันแล้วก่อนบ่ <laughs> อ่าบ่บอกให้เนาะมื้อนี้ฉันก็เอามาให้ได้อยู่ดอก
ว่าเรียนว่าซื้อตะปูนะ
อ่า
เออซื้อตะปูมาเลย
ถือมากัน
อ่า
มันหลายอย่างเลยเนาะ
อ่าอ่า
เป็นยังไงแก ไปยกไปไปนะ
อ่าอันนี้ก็ใช้มือหมุนเอา ต่อก็ใช้มือหมุนเอา มันเป็นมันเป็นน็อตเด้ อ่า ฮอนแดดจ้ำ
เดี๋ยว
อันลงพักจักเทื่อแล้วคาขึ้นนี่
พักนึง
เทื่อหนึ่งบ่ อืมคำมาลงนะห่วย
ว่าเดือนหนึ่งเกิดมันเหิงเดือนหนึ่งก็ลงไป
ฮะ
เพื่อเพื่อยุบเพื่อยังเชือกยันแห้ง
อืมบ่ไหวเลยเนาะ
แดดเลย
อ่า มันบ่ไหวได้แบบนี้พี่น้องอืม ฮ้อนแฮงฮ้อนบัดนี้หน้าเราต้องทั่งกับสังกะสีอีกบัดนี้ อ่า มันเฮ็ดให้เรา ฮ้อนนะ อ่า นี่ ถ้าว่าใส่เครื่องยิงมันก็สิปืดปืดปืดได้เด้ อืม ตอน ตอนย่างไปใส่ขอบบ่เสียวบ่ ฮะ เวลาเราย่างไปใส่ขอบมันน่ะ บ่เสียวบ่
โบเชียแล้วมันมันบังเลยเนี่ย
มัน
แต่ก็ทีบังเลยเนี่ยมันมันโบเชียกันได้
อืม อืมเห็นว่าจะว่ามันเป็นแบบว่าเขายื้อไปใส่มันยากอะนะ
มันไปเหยียบตามข่าวเลย
ไอ้ยันมาเหยียบแบบนี้ยันไม้มันบุ๊บลงนะ
เป็นไง
อืมย่านได้เหรอ อ่า
เฮ้ยคือเจ้าเนี่ยก็บ่ได้แล้วเนาะ
เนาะน้ำหนักหลาย
น้ำหนักหลาย
เออ อย่างเตี้ยใครอยู่น้ำหนักละหน่อย
หกสิบปลายเลย
โอ้หน่อยอยู่จ้ะ
หน่อยบ่
เออ สิบแปดสิบเลยนี่ อืม แปดสิบเลยนี่เจ็ดสิบปลายละ
โอ้ย
อ่า อืม เอาเอาสีเขียวสีเขียว อ๊บ อ่า อ่ะ อืม ตอนค่อยค่ำใครแน่เนาะมันเย็นๆแน่ อ่าก็สิได้ขึ้นอยู่ดอกจักสามแผ่นสี่แผ่นเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่
อ่าเพราะว่า มันทันได้มืด
นี่ใส่ ทุกรอดเลยเนาะตัวกลางตัวหัวเนาะ
อืม
กันยันลมพัด
แม่นแม่น
ยัน
เพราะว่า
กลาง
เพราะว่าเฮาย่านลมพัดมันเปิดเด้
แม่น
ได้ยินข่าวว่าพายุสิมาเด้
อ่า
สองสามมื้อนี่
อีกสองสามมื้อ
อ่า อ่า <laughs> ตอกดีเด้อ <laughs> อ่าคำพายุมานี่เฮือนยังบ่แล้วนี่ เคยมีอยู่ไหน อ่าเฮือนอันน่ะ อันนั้นเด้ อยู่บ้านโนนสันน่ะ เฮือนนกกระแตเพิ่นน่ะเฮ็ดทันได้แล้วอันนั้นน่ะ หากระมุงหลังคา มุงหลังคาใช่แล้วขึ้นโค้งใช่ได้ พายุเข้าช่วงนี้นะช่วงสิเข้าลงเดือนหกนี่แหละ
ปีกายนี่เนาะ
อ่ามันเอาไปปุ๊ปานปุ๊ อันนั้นถูลำมันปุ๊ ความไกลว่าล่มออกไปนะ เสียหายเบิดมันลื้อไปเบิดเลยอันนี้นะนี่ มันเลิกไปเลย อ่าแต่ว่ามันฮื้อไปแบบเดียวเลยนะ อ่าพายุเนาะเฮากะ สิเฮ็ดมั่นคงยามไหนมันก็ไปคันมันได้ไปมันได้เลิกมันแฮงคือหยังนี่
แม่ มันบ่เข้าเนาะมันบ่เข้ากล้องเลยมันมันติดกล้องเลยมันบ่อยู่
อ่า เอาบ่อยู่นะ ขึ้นมาคุมงานได้ <laughs> อ่า
ซาหลายเนาะ
อ่า
ซาโพดเลยนี่
ซาโพดขึ้นมาคุมสร้างเตี้ยก่อน
ซาขึ้นมาคุ้มเอา
คุมก่อนแล้วสิ อืม เดี๋ยวไปเบิ่งทางนั้นก่อนทางนั้นแล้วกัน เอ๊บผู้สีเขียว สีต่างหมู่เลยเนาะ อ่าแถวนั้นผู้ สีอ่าน้ำเงินพี่น้องเอ้ย อ่าเอามาเฮือนหลังนี้ ทางเรา มักสีเขียวพี่น้องเนาะ อ่าสั่งสีเขียวมาให้แล้วน้ำตาร่วงเลยมื้อนี้อ่า สีเราถึกใจพี่น้องเนาะเพราะว่า อ่าถามเราตอนนั้นว่าเรามักสีเขียวพี่น้องเอ้ย อ่าเป็นสีที่ว่าคือใบไม้ใบตอกครับว่า อ่า เรามักสีนี้เนาะ เอาจัดให้เราพี่น้องเอ้ย สีแบบว่าเขียวงามๆเลยเนาะ อ่าเดี๋ยวมุงเบิดพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยจังสิเฮ็ดความสวยความงามกว่านี้เนาะอันนี้หาก็เริ่ม หลังใหญ่ งานหลังใหญ่แล้ว ก็แม่น ตัวนี้ต่อพี่น้องเอ้ย เอามาเบิ่งนำกันมื้ออื่นน่าจะ แล้วบ่แล้วก็จักหน่อยเนาะ อ่าเอาเฮ็ดตอน แบบว่าอากาศส่ำนี้แหละมันจังไคแน่พี่น้องเนาะเพราะว่าถ้าเฮ็ดตอนเว้นมันบัดร้อน เที่ยวขึ้นเที่ยวลงเพิ่นว่าเนาะเหืออาบเต็มหน้าเต็มตามันย่อย ใส่จนว่าแสบหูแสบตาก็เฮ็ดบ่ได้พี่น้องเพราะว่าอากาศมันร้อน เนาะเอาเอา จักหน่อยก็ แล้วแหละพี่น้องเอ้ยเอามื้ออื่นก็คำว่าเพิ่นแล้วก็แม่นแล่นมา จวดแต่เช้าเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ จ่ายเงินจ่ายคำเพิ่นได้บางเทื่อเพิ่นจักดิ้นปอกเด้งเด้นี่บ่ได้เด้แม่นบ่ <laughs> พอหยอกสิดอกพี่น้องเนาะเพิ่นก็อยากได้เงินได้คำเมื่อเล่นสงกรานต์ได้เนาะ อ่าสงกรานต์ได้พี่น้องเอ้ยสร้างเตี้ยเจ้าสิเลี้ยงเบียร์ข่อยบ่ เลี้ยงเบียร์ข่อยอยู่บ่ อ่า ให้สร้างเตี้ยเลี้ยงเลี้ยงเบียร์ได้มื้อนี้อันบ่แม่นอันว่าหลังจากรับเงินนี่สงกรานต์นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ เอาขึ้นมา เอาพี่น้องเอ้ยอันนี้แผ่นที่สอง เนาะขึ้นมาเลย อ่าใจเย็นใจเย็น อ่า อ่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นยื่นขึ้นแบบนี้เลยเนาะคือ อ่าเพิ่นบ่ได้ มัดเชือก ห้ำห้ำห้ำก่อนแล้วก็ ดึงขึ้นมาพี่น้องเนาะ ความยาวแปดเมตร แปดเมตรเท่าไหร่ก็แปดเมตรห้าเซนบ่ เอา ช่วยกันได้สั่งเตี้ย ป้ายืนกันแค่สั่งเตี้ยบ่ ป้าตุ๊ย่านได้ค่อย วางเลยระวังเลย เอออาชีพแล้วนี่แหละเนาะขึ้นสูงพี่น้องเอ้ย
นั่งลงเลย
อ่าต้องตี ต้องตีปีนอันแป้นออกก่อนนะฮะ
นั่งลงเลย
อ่านั่งนั่งนั่งสักเตี้ย
นั่งลง
นั่งลงนั่งลง โอ้ยบาดเสียวแล้วค่อย หรือว่าแล้วเราขาสั่นเราบ่ค่อยย่านปานใดหรอกความสูงนะ <laughs> เออ อ่า อันนี้แผ่นนี่บ่นักอันแผ่นนั้นว่าเคยเห็นบ่แผ่นว่าอันสองชั้นนะ แผ่นอันนี้แหละแต่ว่าเพิ่นมีอันว่าอันอิหยัง โฟมอยู่กลางอันเด้
กันร้อนนะ
อ่า แม่นมันหนาประมาณนี่ แล้วก็ ตัวนี้น่ะมีข้าง ทางล่างทางเทิงพร้อมได้ เอาขึ้นนะป๊อความหนักช่วงโควิดน่ะบ่มีงานเฮ็ดไปรับจ็อบเพิ่น เกือบเป็นตกเนาะ
โอ้ขาดหมด
โอ้เสือขาดหมดนี่
เสื้อขาดบ่
หมดเลยโห บ่ได้อยู่นี่เนาะ ลุบลุบ
เอ้ยโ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 ยมือน่ะสิขาดนะโอ้ยเนาะ เอาเลยเอาเลย
เออหาคมมันตูดเอาได้นี่มันมืน
อ่า มันเป็นเด็กไหลสั่งซีไหลนี่นะ เออ เนาะโอ้ยเฮ็ดหยังกะหวาดเสียวเลย ฮะ เอาเนาะ อันว่ามันมันสิซ่าเนี่ยแต่แผ่นแรกเนาะแผ่นแรกเขายังจับสางบ่ได้เนาะ แผ่นที่สองนี่มันกวาบยิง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 มาเลยเผลอๆจะว่าเลี้ยวไปจักมื้อนี้เนาะ เดือนหลังใหญ่นี่ ฮะ มื้ออื่นบ่ อืมยันว่ายันมันแล้วนะ เนาะ เอานี่อันนี้ก็เข้าแผ่นที่สองเลย เนาะ แผ่นที่สองแล้วก็ จวดจวดจวด อ่า เนี่ยเนาะ เครื่องเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย อ่า เอาเอาผู้ทางนั้นก็
มันแดดลงบ่
สั่งเสามาได้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าโต ทางเอื้อย อุตสาพี่น้องเนาะสิมาอยู่ใกล้กันกับแม่น้องดิ่งๆแน่นี่เนาะ อ่าโตผู้ทางบ่แซนบ่จิตพี่น้องเนาะ เอาเอาเดี๋ยวลง ไปหาเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยอ้าวเนาะเพิ่นก็สิมีหมู่มีคู่หลายนี่แหละมาอยู่ใกล้กันบัดนี้ อ่านับเบิ่งเด้อบัดนี้อันว่าพี่น้องเอ้ย หนึ่งสอง สามสี่ห้าหก เนาะ เจ็ด แปดแปดครอบครัวน่ะเนาะอันว่าอยู่ อ่าบ้านหลงนาคำเนาะอ่าแต่ว่ามาจากหมู่บ้านมะกะทันนี่แม่น แปด เจ็ดครอบครัวเนาะอ่านี่ มาจากอ่าหลงนาคำแต่ว่าบ่แม่นหมู่บ้านมะกะทันเนาะอ่าทางเอื้อจิตแต่ว่า รวมเป็น แปดแล้วพี่น้องเนาะตามที่ป้าบุญได้เห็น ป้ามาอยู่แถวนี้แต่ว่าโซนนั้นพี่น้องเนาะเพิ่นอยู่อ่ากลุ่มมะกะทันเลย โซนน่ะ อ่ากกมะกะทันเลย ส่วนนี้นี่ทางอันนั้นไอจิตมาบุญได้มาซื้อที่ซื้อทางให้ก่อนเนาะตอนนะกับบ่เสียงช่วงหน้าฝนพี่น้องเนาะเพิ่นก็ได้โซนนี้เนาะ อ่าแต่ว่าเนื้อที่มันก็สิ อาจจะแคบกว่าทางนั้นเนาะ ถือว่าส่ำกันพี่น้องเอ้ย เอา เดี๋ยวลงไปหาทางบ่อแสนบ้านเฮาก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า เอาเอาเอา จักหน่อยเพิ่นก็เลิกลาดอกพี่น้องเอ้ยทางสร้างนี่ก็ได้ เนาะ แผ่นที่สองนะ แผ่นที่สองนี่ไว้เนาะ หันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไปเลยนี่ อ่าเอาลงก่อนบัดนี้ มาลงมาเบิ่งทางนี้ก่อนเห็นบ่แสนเพิ่น นำอย่างนี้มานี่เนาะ อ่าโตโอ้ อ่ะทิ้งถ้วยบ่นี่นะเอาบ่แม่นเนาะ <laughs> สบายดี อ่า เอาสบายดีทั้งบ่แสนเนาะ
สบายดีเด้อเนาะทางบ่บุญ
เอาแสดงว่าใกล้แล้วนี่เนาะ
โดยก็
โดย
เพิ่นหากะซื้อเสาลูกเอ้ยแม่ก็ได้
อืม โดย เป็นไงดีมุกดีใจบ่วันเห็นเสาเลย
โดย ก็ดีใจสุดๆลูกเอ้ยสาธุ
อื มโดยโดย
ก็ดีใจ
เอา ใกล้เลยเด้นี่เนาะ ถ้ามาอยู่นี่สิเผาถ่านนี่ใช้บาทนี่
โดย เฮ็ดจั่งว่า
ฮะ
มาอยู่ซะก่อนจักจึงจั่งใดบ่รู้ เออก็อยากเฮ็ดอยู่แหล้วก็ว่า
อืม แต่ว่าต้องหาอาชีพอื่นได้เพราะว่าถ่านนี่เพิ่นห้ามเลยเด้
โดย
เพิ่นห้ามเผาเลยนี่นี่นะนี่คือเพิ่นจูดใช่แล้วนี่ใบไม้มันปลิวมานี่มันควันนี่เนาะ
โดย โดย โดย
อ่า มันควันไปทั่วเด้
โดย
เฮ็ดให้อากาศมันร้อน
โดย
สิ่งสำคัญก็คือต้นไม้นั่นเบิด
ไม่ฮ้อนพ่อ
เออมันร้อน เออ
แต่ก็เอาไม้ตายไม้ล้มไปเลยลูกเอ้ยเออบ่เคยตัดดอกไม้ยืนหั้น
อ่า อ่าอ่าหาไม้น้อยๆส่ำขอกส่ำแขนแหน่เนาะเฮ็ดพอได้กินเนาะ
โดย นั่นแหละ ส่ำแขนส่ำแขนนั่นแหละใหญ่ก็บ่ไหวกันแหละบ่มีแรงลูกเอ้ย
อื มอืมอืม โดย
อืมไม้ยืนน่ะแล้วแหละ
อ่าอ่าอ่า เนาะเอาเอาเนาะน้ำในก็ได้แล้วเนาะ
โดย โดยได้แล้ว
ก็ถือว่า อ่าเห็นทีละอย่างมาแล้วเนาะ
โดย
อืมเอาดีมุกดีใจนำเนาะทางบ่แสนเพิ่นพี่น้องเอ้ย
โดย
อ่าหากันได้แต่อย่างเดียวเนาะบ่แสนเนาะ
โดยกำลังมีเสาว่าบุญเลยเนาะ
อืมแต่อย่างอื่นยังบ่ทันได้ตามมา
โดยอย่างอื่นนี่คือยังยังบ่ทันได้มีพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืมโดยโดย
<laughs>
อ่าเอาเนาะ
อ่ามีแต่เริ่มต้นคือเสาก่อนเนาะ
ค่อยเป็นค่อยไปเนาะ
แม่นๆค่อยค่อยไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ่า โดยโดย
เอาเสามาก่อนสิบห้าต้นมาบุญเลย
สิบห้าต้นอีก
โดย
อืม
สิบห้าเสาพอดีเลย
โดย
หน้าสิบห้าสี่เมตร
ส่ำกันเนาะ
โดย
อ่า
สำคัญครับอันนี้บ่เฮือนเฮือนเฮือนหลังนี้สำคัญบ่
อ่าสิบห้าต้นคือกัน
อ่าต้นคือกันบ่แต่ว่าแต่ว่าออกค้างเท่านั้นเนาะ
แม่น แม่นแต่ว่ามาตั้งอันนี้แค่สิบสอง เพราะว่าอ่าเราอยู่กะสามคนเนาะหนึ่งมาก็เนื้อที่มัน น้อย เดี๋ยวเราต้องเฮ็ดถ้าสิเอาแบบว่ามาพี่ก็มันบ่มีเลยเด้อนี่
หกคูณเท่าไหร่ก่อนนี่ที่เพิ่นน่ะ
อ่า สิบห้าคูณยี่สิบสอง
อันเดียวกันเนาะ
อืม
เดียวเดียวกัน
แม่นแต่อันนี้ก็คือเฮือนนี่ก็ หกคูณเก้า
หกคูณเก้า
อ่า
โอ้ถือว่าโอเคอยู่ได้เนาะ
พอดีพอดี
อ่าพอดีพองามพี่น้องเนาะบ่บ่น้อยบ่ใหญ่เนาะ
เนาะ แม่น แม่น
พอดี
หกคูณเก้าเนาะเฮือนก็บ่ได้ใหญ่
พอดีเลย
เอาเอามีแต่ นี่แหละ
เดี๋ยวเพิ่นเนาะให้ทางเจ้าของเรือนเพิ่นได้ใช้บ่เพิ่นเพิ่นอยู่ไสน่ะ
โดยโดย อ่า เพิ่นเมื่อแล้วข้อยเมื่อส่งเพิ่นน่ะ
อ่า
อ่าเพราะว่ารอบพุ่นน่ะเพิ่นแล้วเพิ่นทั่วพุ่นแหละ
อ๋อ
จั่งให้เพิ่นมาเบิ่ง
แบบว่าเฮ็ดแล้วเพิ่นก็สิได้มาสิบ่
ยังสิมาใหม่อีกอยู่เนาะมื้อหน้าพุ่นแหละ
อ่า มื้ออื่นพุ่นน่ะ อ่ามื้อนี้บ่แล้วมันค่ำแล้วมื้ออื่นเนาะมื้ออื่นเดี๋ยวเรา
มันค่ำเด้
อ่าเพิ่นแล้วมาจ่ายเงินจ่ายคำเราก็จะให้เพิ่นมานี่เลย อ่าเพราะว่ามาก็เอาง่ายก็บ่ได้มีหยังหั้นนะ เนาะ เพราะว่าถ้าว่าเป็นงานที่ว่าลงมาข้างล่างแล้ว สิได้ชี้จุดเนาะอ่าหม้องนั้นหม้องนี้แต่อันนี้
อันนี้ขึ้นชีบ่ได้เด้
อ่า
อันนี้อันนี้แบบได้แบบจนแล้วเบิดเลยบ่ตัวนี้หรือว่าจั่งใดเป็นเป็นตอนไปคือกันบ่
บ่ บ่ เป็นตอนอันนี้คือเบิดส่ำนี้เนาะ
อ๋อ โดยโดย
อ่าแล้วก็ ทางพ่อเพิ่นก็ถามมาอยู่ว่า อ่าเฮ็ดเบิดนี่ อ่าติดบงติดบานให้ถามราคาช่างเท่าใด เนาะแต่ก็
เป็นตอนเป็นสเต็ปไปเนาะ
อ่าแต่ว่าพ่อเพิ่นเพิ่นก็ยังบ่ได้ตอบตกลงหรอกว่าสิอ่ารับปากว่าเฮ็ดเนาะ
แต่ว่าถ้าหากว่ามีงบแบบว่าทั้งนั้นทั้งนี้มาก็ดีคือกันแม่น
อืม
แม่นอันนี้คือพ่อเพิ่นถามมาซื่อๆแต่ว่ายังบ่ได้ตอบตกลงว่าสิ
ว่าสิจั่งใดเนาะ
อ่าอ่าคือเพิ่น
แต่ว่าฮู้แล้วบ่ใช่ว่า คือก่อขึ้นได้ตั้งวงกบน่ะมันมันสิอยู่ในประมาณเท่าใด
ค่าสร้างบ่
อ่า ถามถามเพิ่นคร่าวๆมื้อนั้นก็เพิ่นว่าอ่าอยู่หลัก
สร้างเท่าใด
สี่เกือบห้าเพิ่นว่า
เกือบห้าหมื่นบ่
อ่า
อืม
แต่ว่ามันก็
แต่ว่าก่อก่อโบกนี่บ่
แม่นก็บอกเทพื้นติดบาน
ก็
อ่า
ถามว่ามันแพงบ่มันก็ธรรมดาอยู่เดะ
อ่าก็ธรรมดาแต่ว่ามันก็สิบ่ฮอดพู้นดอก
อืม
เพราะว่าอ่าอันนี้คือเว้าอ่าเว้าง่ายเว้าเงินทันได้มาเนาะเราถามเพิ่นซื่อๆเพิ่นตีคร่าวๆไว้ซื่อเพราะว่าอ่าเรือนมันก็สิน้อยกว่าทางนั้นอยู่
อ๋อ
อ่าขนาดมันก็บ่ได้เฮ็ดหลายหั้นนะ
โดยโดย
อ่ามันก็บ่ได้หลายห้อง
ติดตามไปเบิ่งนำกันอีกเนาะว่าสิสรุปเท่าใด
อ่า โดยโดย
บ่ได้สร้างบ้านเราก็มีงานเด้เนาะคักอีหลี
อ่า นั่นแหละเนาะก็เราก็ต่างคนต่างอาศัยกัน
เพิ่นก็มีพอได้
อืม
เนาะ
แม่นแม่น
อ่าให้เพิ่นก็คือเห็นแหละพี่น้องเนาะร้อนแดดร้อนในเนาะอ่ามันก็บ่ได้แล้วง่ายๆถามว่าถูกบ่ก็อ่าถ้าเอาอย่างหนึ่งก็ถ้าสิลดลงมาอีกก็ถูกถ้าถามว่าส่ำนี้ว่าแพงบ่มันก็ถ้าเราสิไปจ้างคนอื่นอีกก็หาช่างมันหายากเอาง่ายๆ
แม่นแล้วเพื่อสิแล้วนี่ก็มัน แม่นแม่น
อ่า
สร้าง
นี่เราต่างช่วยกันเนี่ย
แม่นเนาะก็ฟังเบิ่งพี่น้องเอ้ย
สังสังกะสีเพิ่นก็สีนั่นเลยเนาะ
เพิ่นมักสีนี้เดะ
บ่
มักบ่
อ่า
เราก็ว่างามอยู่เนาะ
อ่าเพิ่นมักสี
สีสีเอ้ยสีเขียวบ่นี่
สีเขียว
เนาะ
เขียวแบบตองกล้วยอ่อนๆนะ
<laughs> หุ่งหุ่งคักเนาะ
อ่า โดย
<laughs>
เอาเรื่องค่าสร้างก็คันว่าพอเพิ่นอ่าว่าสิอ่าเฮ็ดก็อ่ามีแต่คุยกันใหม่
หากมื้อนี้มุงก็เบิ่งนี่คือสิแล้วอยู่จักเนาะ
จั่งหวะ
บ่แล้วเนาะ
บ่แล้วบ่
บ่แล้วก็จักหน่อย
เกือบแล้วเนาะ
อ่าเพราะว่าขึ้นแผ่นสามแล้วเด้นี่อ่ายังเหลือ
<laughs> เออ
อ่าเจ็ดแผ่นบัดนี้
อา
เพราะว่ามันสิช้าเฉพาะอันน่ะตัวอ่าริมซื่อๆเด้เราจับสากบ่ทันได้
อ๋อ
พอจับสากได้แล้วก็
ไวอยู่บัดนี้เนาะ
สบายไวอ่า
งามเนาะงามคักอีหลี
อ่า
โดย
งามเดะสีนี่นะเนาะ
บ่แล้วตอนแลงก็พอดีแล้วไว้ซ้ำตอนเช้าเนาะ
อ่า
กับทรงเรือนเราหั้นนะทรงเรือนเราก็คักนะ
อา
อ่า
<laughs>
เฮ็ดแบบห้าสิบห้าเสาแต่ว่าออกไปพุ่นสาม
เอาแบบมาใช้อ้ายนี่
อ่าเอาตั้งโลดแหละ
ตั้งเองบ่คิดเองเนาะติ
อ่า เอาแบบนี้โลดแหละ
ว่า
บ่เลินเนาะทรงบ่เลิน
มันสิเป็นแนวใดเนาะ
อ่า
ก็แบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าบ่เลินนะ
แม่น มันก็บ่ล้นคือกันนั่นแหละแต่ว่าเราแค่มัน
อา
ทรงทรงออกข้างเนาะ
มีตัวนั้นออกไปแม่น
ออกข้างอีกหน่อยหนึ่งซี้นะ
ออกข้างแบบเว้าง่ายก็คือออกทั่วไปอะเนาะ
อืม
งามงามอยู่อ้ายคักอีหลี
ตอนนั้นเราก็สิเฮ็ดอันต่างหากก็ได้เนาะ
อืม แม่นแต่ว่า
ก็งามอีกแบบหนึ่งพี่น้องเอ้ย
แต่ว่าเราได้สั่งเสามาแล้วเด้มันต้องได้เฮ็ด
อืม
ห้องน้ำนี่ใช้งานได้บ่อ้ายห้องน้ำนี่
จั่งว่าน่าจะใช้แหละ
ก็คือว่าสิเฮ็ดยาวที่แบบมันบ่มันบ่ได้บัดนี้เนาะมันจ้อได้เดินเออเราสั้นเนาะ
<laughs> บ่ได้ มันจ้อแล้ว อ่าบ่ได้ถ้าสิเฮ็ดออกยาวๆพี่
ก็คือ ก็คือเดินของทางอาจารย์นี่ได้
อ่า
อ่าเพราะว่าเดินเพิ่นกว้างเด้เนาะหรือว่าหรือว่าคือกันบ่
อ่า
ประมาณเดียวกันใด
ประมาณเดียวกัน
คือว่าสิได้ออกข้างคือกันจักเนาะนี่ก็ <laughs>
ข้างคือกัน
อ่าออกข้างก็ได้เนาะอ่าเพราะว่า
เอ่อจักจักเม็ดคูณจักเม็ดคูณนี่เนาะ
คือกัน
ก็สิส่ำกันนั่นแหละ
ยี่สิบสองคูณอันน่ะสิบ สิบเอ็ดบ่
จ้อคือว่าแล้วว่าเราตั้งให้ดีมันก็มัน
อ่า
ยี่สิบห้า
ก็อยากจ้อคือกันแหละเนาะว่าบุญเนาะ
ยี่สิบห้าคูณสิบเอ็ด
อืม
เราตั้งให้ดีนะ
อืม
บ่ก็ได้อยู่เนาะ
อืม
เราก็หาจังหวะเอาแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
หาจังหวะเอา
แบบนี้ก็ได้คือกันนี่ก็งามอยู่แบบนี้ก็
แม่น
โอเคอยู่แบบนี้ก็
อืม
งามเนาะ
งามอยู่
อ่าอ่า
แม่น ถือว่าแบบนี้ก็งามอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
อ่า
ตอนนั้นเราก็ก่ออีกต่างหากบ่หรือว่าจั่งใด
บ่ก่อ
บ่ได้ก่อบ่ปาเสียไว้เลย
no แม่น
อ่านึกว่าก่อแบบว่า
บ่ได้ก่อ
เฮ็ดเป็นห้องเป็นหยังซี้นะ
บ่บ่คำห้องก็เฮ็ดอยู่พี่เลย
นึกว่านึกว่าก่อเป็นเรือนครัวอิหยังซี้ได้เฮ็ดเนาะ
บ่อ่าคือปะไว้ซั่นเลย
ว่าซั่นเลยเนาะ
อ่า
บ่อนไว้หันไว้นี้เนาะ
ก็ อ่า
เอออันนี้ก็ประหยัดอยู่เดะ
ปะซั่นเลย อ่านี่แหละ
งามอยู่งามอยู่แบบนี้ก็พี่น้องเอ้ยเนาะ
เราเอาแต่เฉพาะสิบสองต้นนี้เนาะอ่าคำว่าบันไดก็ขึ้นทางนั้นอ่าก็พอดีเลยเนาะ
อืมคักดีอ้าย
อ่า อ่า
งามงาม
บันไดขึ้นบ่อนแจพุ่นแม่นบ่
แม่น
อืมเด้อคักๆๆๆ
อืมคือเราเฮ็ดพร้อมเดียวเลยนะอันหลังโครงหลังคาแบบต่อออกข้างเลยเนาะอืมบ่ได้ต่อคนละเทื่อ
ทางหน้านี่จงไว้บ่หรือว่าก่อ
อ่าจง
จงเนาะ
เนาะ
ลงไปเป็นแบบ
จงโล่งเลย
โล่งเนาะ
อืม
ข้างในเป็นห้องนะว่าแล้วก็
แม่นนั่นแหละมันก็บ่หลายเอาติดตามเบิ่งนำกันเนาะอ่า
โดย
เอาเอาซะค่อยล่ำลาก่อนนะบัดนี้
<laughs> โดยโดยว่าบ่ได้เนาะ
ไปก่อนนะบัดนี้
ก็แล้วนี่ก็ว่าแสนสิไปส่งทางแม่เพิ่นก่อน
แล้วก็สิเมื่อเลย
อืม
อ่าส่งแม่น
บ่ เอาไปหามาบ่
แม่น
อืมเรายังเผาถ่านอยู่จักบ่
ขอทานอยู่
อืม
โดยพอทานคือเก่า
<laughs> เอาได้คือเก่าแหละว่าบุญเอ้ยเนาะ
อ๋อๆๆเรากำลังแก่อยู่ติ
แก่พื้น
เออ
เจ้าไปเราทันได้หยิบกระสอบถ่านนำจ๊ะ
โอ้ปลาฮอดพื้นพู้นแหล้วเจ้า
อืมเซอร์ไพรส์บ่นี่นะ
อ่าบ่ได้สภาพ
<laughs>
<laughs> แบบว่าแจ้งเพิ่นไว้แล้วเนาะ
อา
อ่า แจ้งเพิ่นไว้แล้ว
สะใภ้ก็ส่ำสะใภ้นะของคิดว่าเสาไฟสิคิดว่าสิอันน่ะไวเนาะ
อืม
สร้างบ้านนี่เดะ
บ่
สร้างบ้านนี่ปุ๊บมามื้อนี้ว่าโทรมาว่า
ปก ปกตินี่บ่ได้ได้ง่ายเดะ
แม่นอยู่
อา
อันนี้ <laughs> สร้างบ้านนี่ได้ปั๊บเลยว่ะบ่ก็ถือว่าไวอยู่เดะ
อืม อา
ข้อยสร้างอยู่เรือนเรือนประตูพานน่ะพอดีเดือนหนึ่ง
อันนี้พอดีสิบปลายมื้อเกือบครึ่งเดือน
<laughs> เวลาว่าแล้วก็ว่ามันถูกช่วงหรือว่าถูกจังหวะซี้หั้นนะ
แม่น
อ่ามีเสาเพิ่นก็เลยมาส่งให้เราเลยบัดนี้นะก็ดีก็ดีคือกันเนาะได้ไวก็พี่น้องเอ้ย
อา โดยโดย <laughs>
<laughs>
เอาเอาแผ่นที่สามเลยพี่น้องเอ้ยพู้ครับ
โดยโดยจักหน่อยอยู่ได้ช้าก็ว่าไปให้ได้เนาะ <laughs>
อ่าใกล้สิแล้วเด้แผ่นที่สามแล้วเอามื้ออื่นมื้ออื่นซ้ำเช้า
ไวอยู่เดะ อ่าซ้ำเช้าเนาะ
อ่าซ้ำเช้ามื้ออื่นนี่
อืมเหมือนซ้ำเช้าพอดีเลย <laughs> อ่าซ้ำเช้าสังกะสีได้พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs>
มื้ออื่นนี่แม่นซ้ำเช้าพี่น้องเนาะ อ่าโดยโดย อ่ามื้ออื่นติดตามเบิ่งนำกันพี่น้องเนาะว่าสิเป็นจั่งใดเนาะมื้อนี้ก็ถือว่าได้ขึ้นแล้วข้างหนึ่งข้างอันนี้หลังใหญ่ใกล้สิแล้วแล้วเอาพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้เนาะขอบคุญขอบคุณอ่าพ่อแม่พี่น้องเนาะที่เข้ามาติดตามนะครับชมพี่น้องเลยเอาเฮือนเราก็สวยงามมุงสีเขียวสีอ่อนๆเนาะบ่จิตเนาะ
โดยอาพี่น้องสี่บายดีเด
เอาพน้องเอ้ย้
อเนาะ
ฮ้อนเนาะ
ร้อนขนาดอ้าย
อ่าโตเอาครับบ่ต้าแปลงได้ซะมื้อนี้
บ่าวต้าคือว่าเพิ่นบ่ได้เฮ็ดงานเพิ่นบ่
เอา
บ่ได้ไปงานมีแต่ว่าไปเวียก
บ่ อื
อ่าทางอันน่ะครอบครัวเพิ่นแบบนี้หั้นนะ
ม โดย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 
เพิ่นก็เลยขึ้นไปทางเหนือพู้นอ้าย
อื
อ่าไปทางเซบั้งไฟพู้นแหละมื้อนี้
ม อ่าๆๆ
อ่านั่นแหละ
เอา เอาเอา
เลยซิ่งกันกับบ่าวแสนสองคนมื้อนี้ <laughs> จะตรวจ
บ่ สตรวจมา อ่าโตโห สปอนเซอร์เราห้อยอยู่
เออเนาะ
แต่งอยู่ฮ้อนแล้วว่าซั่นเลย
ให้ให้นี่
ให้ไผนี่น่ะ
เอาไม่เอาเอารถเลย
ให้ข่อยบ่โอ้ย
เอารถเอารถ อืม
บ่แม่นหยังข่อยลืมซื้อน้ำไปซื้อแล้วข่อยกินเบิด
เออ เอาเลยเอาเลย
อ่าหิว
เอารถเอารถ
พอเด้อ
เอาเลย
เอาเอาเอาขอบใจขอบใจ
โอเค
<laughs> ซื้อแล้วแต่ว่ากินเบิดแล้วบัดนี้
มันฮ้อนเนาะอยู่ทางทางนี้มันไกลห้านค้าได้พี่น้อง
อ่ามันฮ้อน ไกลผมบ่ได้มีเด้ผู้
มันมีเลยแถวนี้
ออกผู้
อ่า
เนาะ อ่าเอาเอา ถ้าว่า ผู้ใดเฮ็ดถ้าแม่น ต้องซื้อน้ำก้อน ตุนไว้เด้
เอามาเนาะเอามาเนาะแบบแบบต้องต้องเอามาแบบขั้นตอนแบบ
อ่าแม่น โดยโดยไปซะพี่น้องเนาะลำลาแล้วเนาะไปสบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะไปแล้วมื้อนี้เนาะบ๊ายบาย